ส่วนตัวแล้วเนี่ยชอบเพลงของ EllieGoulding เพราะรู้สึกว่ามันเป็นฟังครั้งแรกคือชอบจริงๆนะคะคือมันเป็นป๊อปที่ติดหู แล้วก็พอได้ดูมิวสิกวิดีโอเราอยากจะรู้ว่าเอ๊ะเขาจะนำเรื่องราวมาเชื่อมโยงกับในหนังอย่างไร ก็แบบก็เป็นการเต้นรำอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูโรแมนติก ซึ่งต่างจากอีกเพลงหนึ่งของ TheWeeknd กับ EarnedIt อันนั้นคือจะแบบแซ่บมากต้องแบบเปิดตอนห่มโรงอะไรอย่างงี้นะ
สำหรับผมต้องแบบ Crazy Love เลยใช่ไหมฮะมาในแนวแบบโอ้โหสยิวกิ้วช้าๆมากๆฟังแล้วนี่ถึงกับขนลุกเลยทีเดียวนะฮะนี่สำหรับคนที่ชอบภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับก็ไม่ควรจะพลาดเลยนะฮะที่จะมีอัลบั้มนี้นะครับเพราะว่าได้รวบรวมเพลงที่มีทุกความรู้สึกเลยไม่ว่าจะเป็นเล่าร้อนเซ็กซี่นะฮะเชื่อว่าวาเลนไทน์นี้นะฮะหรือว่าเวลาโอกาสพิเศษ เปิดเพลงนี้ให้กับใครที่อยู่ด้วยกันนะครับรับรองว่าโอ้โหดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
เริ่มแรกเลยก็คือจากคลื่นเมสนะคะ 107 นะคะ ก็ LoveMeLikeYouDo รู้สึกว่าชอบมาก ฟังเที่ยวแรกก็ร้องได้ แล้วก็เพิ่งมารู้ว่าเฮ้ยเป็นเพลง soundtrack ประกอบภาพยนตร์เรื่อง Fifty Shades of Grey ด้วยก็เหมาะกับสาวๆ แล้วก็คนกำลังมีความรักทุกคน
ชอบมากเลยคือ EarnedIt นะคะของ TheWeeknd เพราะเพลงนั้นเนี่ย นอกจากมิวสิกวิดีโอจะสุดแซ่บแล้วเนี่ย ตัวนักร้องเองก็หล่อหล่อนะคะ
LoveMeLikeYouDo ของ EllieGoulding ฟังครั้งแรกเนี่ย ติดหูไปเลยครับ ชอบหนังสือหรือชอบหนังต้องซื้ออัลบั้มนี้นะครับ